ขออนุญาตนะคะ ถามคำถามนี้เลยนะคะ ขอถามก่อนใช้ฟรีนะคะ อนาคตนี่ยังจะฟรีไหมคะอาจารย์
อ่า ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมา แปด ปีเนี่ยในการใช้งานเนี่ยฟรี คำว่าฟรีหมายความว่าการรันของเราไม่มีค่าใช้จ่ายไหมไม่ใช่ อันเนี้ยต้องต้องขอขอบพระคุณเป็นการสนับสนุนจากผู้บริหารจุฬามาหลายรุ่น จุฬามีวิสัยทัศน์มีความตั้งใจครับ ที่เราก็ผ่านมาหลายผู้บริหารนะ แต่มีความตั้งใจที่จะใช้ตัวนี้เป็นสิ่งที่จุฬาขอช่วยสนับสนุนการศึกษาไทยนะครับ เพราะมันมีโจทย์ต่างๆมากมาย เรายินดีที่จะรันตัวนี้ และ แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนมันมีเรื่องของค่าใช้จ่าย มีเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ ก็เราก็พิสูจน์ตัวเองมาระดับหนึ่งแล้วล่ะ ที่เราน่าจะ maintain ตัว operation ตัวนี้ได้ ตัวนี้อย่างฝั่งทางเทคนิคทางผมเองเนี่ย ผมก็ต้องดูว่าระบบที่รันได้ การโตของผู้ใช้เป็นอย่างไร ทำอย่างไรถึงจะ optimize cost แล้วก็ performance ของระบบใน budget ที่เรามี เมื่อมันมี potential ในการเติบโต เราก็จะคุยกับผู้บริหารแล้วขยับขยายในเรื่องของ budget ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ สามปีที่ผ่านมาเราเปิดโครงการจุฬามูคตัวนี้มันเรียกว่าตัวแพลตฟอร์มของเราเนี่ยให้บริการคนเรียนเนี่ยผมว่าหลายแสนคนแล้วล่ะที่ที่ผ่านเข้ามานะครับ ก็ถือว่าเป็น contribution ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับสถาบันต่างๆเนาะอย่างที่ที่ผมเล่าให้ฟังในในสไลด์อะครับว่าถ้าเราสนับสนุนได้ในเรื่องของการ host online course เพื่อประชาชนที่เขาเรียนได้เราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งอันนี้ก็คืออยู่ภายใต้การ approve นะครับแล้วก็การรับทราบแล้วก็ก็อนุมัติจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งหมดนะครับเป็นทางการ
ค่ะ ก็ถือเป็นโปรแกรมดีๆนะคะ ที่พัฒนาโดยคนไทยนะคะ อาจารย์คะถ้าเกิดสมมุตินะคะ ใครสนใจเนี่ย เมื่อกี้อาจารย์ demo feature นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมี manual ช่วงตรงไหนที่สามารถโหลดได้ หรือจริงๆมีวิดีโอที่เป็นอ่าของที่อธิบาย CourseVille อะค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเป็น tutorial เลย อาจารย์มี
ครับผม
อ่าตรงไหนหรือว่าเป็นเอกสารอะไรอย่างนี้ไหมคะอาจารย์ที่สามารถที่จะไปตามได้ค่ะ
อ่า ครับ ก็ผมขอเรียนอย่างแอบแอบเขินเขินอายอายครึ่งหนึ่งเนาะ <laughs> เราเราเราเหมือนกับว่าทุกคนที่ที่ที่มาคุยกันตรงนี้ถึงเราจะเปิด Public แต่ผมว่าก็กันเองระดับหนึ่งนะครับว่าก็เอ่อเอกสารของเรามีครับมีคู่มือซึ่งผู้ใช้น่าจะสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook Page ของเรานะครับก็ facebook dot com slash mycourseville เลยครับ ก็
ค่ะ
ถ้าอยากได้คู่มืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูจากนั้นได้หรือว่า inbox เข้าไปถามได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นความอยากของผมเหลือเกินนะ ถ้าใครฟังอยู่ที่นี้แล้วอยากจะช่วยกันสนับสนุนก็ช่วยทำวิดีโอให้หน่อยนะ ช่วยทำอ่าอินโฟกราฟิกสวยๆให้ผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าว่าแบ่งปันกัน แต่ว่าคู่มือพื้นฐานมีครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคู่มือเราก็จะคอยอัปเดตด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือ CourseVille เนี่ยเป็นระบบที่ launch feature ใหม่เร็วมาก ตามความต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของรายละเอียด ความสามารถต่างๆมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแต่ว่าโดยหลักๆยังเหมือนเดิมนะครับผู้ใช้ไม่ต้องตกใจกลัวนะว่าเข้ามาวันนี้ใช้เป็นแล้วเข้ามาวันหน้าจะแบบโอ้โหน่ากลัวจังไม่ใช่มันก็จะค่อยๆปรับแล้วก็มีของใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ เราเราสื่อสารกันโดยช่องทางหลักนะครับก็คือช่องทาง Facebook ที่ที่ผมเรียนไปให้ทราบก็จะมีน้องน่ารักมากเลยที่จะตอบ inbox แทบจะตลอดเวลานะครับ จนจนผมแอบสงสารเลยบางครั้ง สี่ห้าทุ่มก็ยังตอบอยู่บอกไม่ต้องก็ได้นะครับแต่ว่าเนาะเราธรรมชาติเราทำงานกับนิสิตนักศึกษา เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจแหละงานมันต้องส่งอะ เที่ยงคืนคือ deadline อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะอาจารย์อาจารย์คะคราวนี้ถ้าเป็นคลาสใหญ่มากๆค่ะอาจารย์อย่าง MOOC เนี่ยก็รับอ่าได้นิสิตได้เยอะนะคะอาจารย์ถ้าเกิดเป็นคลาสใหญ่ๆอะค่ะถ้าเกิดสถาบันอื่นมีคลาสสักแบบสามสี่ร้อยคนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะอาจารย์เรื่องของการกำหนดนะคะอ่าผู้เรียนในแต่ละรายวิชาค่ะอาจารย์
ครับผม เอ่อ
ค่ะ
สามสี่ร้อยไม่มีปัญหาครับแต่ว่าถ้าถ้าวิชาของอาจารย์เนี่ยถ้าเป็น MOOC ห้าพันคนหมื่นคนโอเค แต่ว่าถ้าถ้าเป็นวิชาที่อาจารย์ต้องการเปิดใน แอล เอ็ม เอส แล้วอาจารย์ plan ว่านักเรียนจะเข้ามาในวิชา แอล เอ็ม เอส ของอาจารย์สัก ห้าพัน คน คุยกับทีมก่อนก็ดีครับจะได้เตรียมรองรับมือไว้ให้ นะครับแต่ว่าถ้า สามสี่ร้อย
ค่ะ
เนี่ยโอเค แต่แต่มันมีอ่ะเช่นวิชา Gen เอ็ด ของบางสถาบันนะครับมันมีเป็น ห้าพัน เนี่ยมันมีเหมือนกันก็กระซิบกันหน่อยก็ดีจะได้เตรียมการรองรับนะครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะอาจารย์
สวัสดีครับ
คือเอ่อต้องบอกว่า ต้องเป็นเอ่อมือใหม่หัดใช้นะคะ เพราะเริ่มใช้จริงๆเนี่ยตอนที่มีเหตุการณ์เมื่อประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้ว ก็อาจจะยังไม่ได้คล่องมาก เพราะว่าสิ่งที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นการให้ assign งานนักเรียนนิสิตนะคะ แล้วก็เอ่อการเข้าไปเหมือนเอ่อแขวนเอกสารที่เป็นบทเรียน ตอนนี้อยากเรียนถามอาจารย์ค่ะในระดับของโรงเรียนเนี่ย คือจริงๆ อันนึงที่เราก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสอนเด็กเล็กคือการที่ ได้เจอเจอกัน เพราะฉะนั้นอย่างการเรียนออนไลน์ที่อาจารย์ได้มีการพูดถึงเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าแบบมันไม่ได้แขวนเอ่อมันไม่ได้เป็นระบบที่ผูกอยู่ใน CourseVille แต่เราต้องใช้อันอื่นมา มามามาร่วมกันใช่ไหมคะอาจารย์ ตามความเข้าใจจากที่ฟังอาจารย์เมื่อสักครู่นี้
ครับในการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ย เราเราตอนนี้เราเราไม่ได้เจอกับนักเรียน ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะครับ คำว่าออนไลน์เนี่ยมันก็จะมี พร้อมกันใช่ไหมกับไม่พร้อมกันจะเป็น synchronous ไม่ synchronous นะครับอาจารย์น่าจะหมายถึงในฝั่งที่ว่าก็เราอยากจะให้นักเรียนมาเจอสดๆกับเราอะนะครับจะได้เจอกันบ้างนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากถ้าเราสามารถที่จะ mixture ตัวนี้ได้นะครับสถานะของ CourseVille วันนี้เนี่ยนะครับก็คือว่า ยังแยกกันอยู่ก็คือแปลว่า อาจารย์อาจจะใช้ Zoom ใช้ Google Hangout Meet หรืออะไรเงี้ยนะครับในการดำเนินคลาสสด นะแต่ประเด็นของผมเนี่ยผมเคยทำคลิปเอาไว้ตอนต้นเลยคืออยากจะ เล่าให้ฟังนิดนึงก็คือว่าแน่นอนแหละเครื่องมือเราใช้ Zoom ใช้ Google Hangout Meet ใช้ Microsoft อะไรพวกนี้นะครับแต่อย่าลืมว่ากิจกรรมนั้นอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่า ก็คือ Learning Design หรือว่าแผนการสอนของเราเนี่ยทั้งภาคการศึกษาหรือว่าทั้งคาบนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการ สื่อสารการ บอกว่าต้องเข้าไปที่ไหนอย่างไรซึ่งด้วยความที่ไม่อยู่ด้วยกันเนี่ย ผมว่ามันมันมันบางทีมันสับสนเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเราจะรอฟังอาจารย์จากทางไหนหรืออะไรนะครับถ้ามันมาทางอีเมลเอ๊ะมันจะได้เห็นไหมนะครับก็ encourage ว่าอย่างจะใช้ แอล เอ็ม เอส ตัวไหนก็ตามอย่าง CourseVille เนี่ยก็ตกลงกับนักเรียนไว้เลยว่าดูใน schedule นะ อาจารย์ออกแบบไว้แล้วนะว่าการรับสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แล้ว
อืม
เมื่อถึงเวลาลิงก์ของที่คุณคลิกหนเดียวมันก็จะไปเจอกันในนี้เลยนะวางอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมอยากชี้ให้เห็นอีกอย่างก็คือว่าคืออะไรที่ทำใน แอล เอ็ม เอส ได้ ควรจะทำใน แอล เอ็ม เอส ก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องของร่องรอยของการเรียนการสอนถ้าเราไปโปะอยู่ใน Live Conference หมดเนี่ย เราจะต้องตั้งสตินิดหนึ่ง ในแง่ของการที่ว่าก่อนที่เราจะยกเลิกหรือว่าปิดจ็อบนั้นกันไปเนี่ยเราบันทึกสิ่งนั้นไว้ไหมเราเก็บของที่เราต้องการที่จะเป็นร่องรอยไว้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยคิดว่าใช้คู่กันเลยครับใช้คู่กัน
อืม
นะครับแต่ก็มีข่าวดี ในในการรวมครับแผนของเราก็จะรวมเรื่องของฟังก์ชันในการไลฟ์ เข้ามาในไม่ช้าแต่ว่าคงไม่ใช่พรุ่งนี้คงไม่ใช่พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับตามโรดแมพก็จะเป็น Zoom ก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ตัวเครื่องมือจะตามเข้ามา
ค่ะ แสดงว่าอย่างในความหมายของอาจารย์คือไม่ว่าจะเป็นงานหรือการ assign หรือว่าการวางโครงของการสอนมันควรจะยึดตัวแพลตฟอร์มตัวใดตัวหนึ่งเอาไว้และแค่ช่องทางออนไลน์ที่เป็นการเอ่อสดหรือ conference กับนักเรียนเนี่ยเป็นแค่เหมือนการนัดหมายเป็นครั้งคราวซึ่งใช้ตัวระบบตัวอื่นมามาแชร์ร่วมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า <clears throat> ใช่ครับใช่ครับผมอยากให้ในความเห็นผมนะใช้ แอล เอ็ม เอส แอล เอ็ม เอส มันก็มีหลากหลายแบบใช่ไหมครับ CourseVille ก็เป็นตัวหนึ่งอ่า
ค่ะ
แอล เอ็ม เอส เนี่ย โดยฟังก์ชันของมันมันเพื่อตามชื่อมัน Learning Management System มันก็คือพื้นฐานที่ไว้จัดการนะครับจัดการข้อมูลจัดการรายชื่อนักเรียนจัดการอะไรต่างๆนะครับ Teleconference มันมีไว้สำหรับ Telecon สดกันนะครับ เรามองในในแง่ของ learning design ของเราถูกไหมครับเราก็บอกว่า teleconference ไม่ใช่วิชาเราถูกไหมครับแต่วิชาเราออกแบบการเรียนการสอนซึ่งมีช่องทางที่เราเลือกในคาบนี้ เป็น teleconference ดังนั้นเนี่ยณถึงเวลาเราก็หยิบจับเครื่องมือที่เหมาะสม
อืม
นะครับเข้ามาสื่อสารเข้ามาเก็บของนะครับอยู่ในระบบ แอล เอ็ม เอส นี้ครับ
ค่ะอาจารย์ตอนนี้อยากเรียนถามอีกประเด็นหนึ่งอะค่ะอาจารย์เนื่องจากว่าตัวระบบเนี้ยเหมือนผูกกับ Facebook เวลาเข้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ทราบว่ามันมีระบบของ
ครับผม
อย่างสอนเด็กเล็กอะค่ะเด็กมัธยมบางทีจะต้องกระตุ้นเขาบ้างเรื่องของเอ่อแอสไซงานทำหรือยังไปถึงไหนนอกจากการดูความก้าวหน้าของเขาในการเข้าไปดูงานอะนะคะมันมีระบบเตือนหรืออะไรไหมคะ
ครับผม ครับ ครับครับ อ่า เอ่อ ผมมีแนวคิดอย่างนี้ครับว่าตอนที่ทำ CourseVille ขึ้นมาเนี่ย เราอยากให้มันมันมันผูกกับ Social Network ตั้งต้นเลยมันถึงล็อกอินด้วย Facebook นะครับแต่ปัจจุบันมันมีทางเลือกอื่นเนาะแต่มันมีทางเลือกอื่นนะครับ ในช่องทางการสื่อสารเนี่ย ผมมองว่า คือคือ เราเราสามารถที่จะเตือนจากตัวระบบหรืออะไรต่างๆก็ได้แต่ว่าในการออกแบบของ CourseVille ครับมองว่าใช้ช่องทาง Social Network ที่เขาใช้อยู่แล้วน่าจะดีที่เขา on อยู่แล้วนะครับดังนั้นโดยธรรมชาติของ CourseVille ด้วยด้วยประวัติความเป็นมาเนี่ยมันล็อกอินด้วย Facebook เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการใช้งานจริงๆนะครับเราจะ encourage ให้แต่ละวิชาเนี่ยสร้าง Facebook Group ในการสื่อสารไว้ อ่ะแต่เมื่อสร้าง
อืม
Facebook ในการสื่อสารนะครับการอำนวยความสะดวกของ CourseVille กับ Facebook Group คืออะไร ก็คือเรื่องของการให้ทุกคนรู้เท่ากันว่า โอเค officially วิชาเราอยู่ใน แอล เอ็ม เอส นี้นะ ช่องทางการสื่อสารเราจะใช้ Facebook Group อย่างเช่นใน ผมขออนุญาตโชว์จอนิดนึงนะครับก็คือในในวิชาต่างๆเราสามารถที่จะ เซตได้ครับ มันก็จะเชื่อมกับอะไรต่างๆเนี่ยเชื่อมกับ Microsoft Teams เชื่อมกับ Echo สามหกศูนย์นะครับ เราสามารถที่จะเลือกเชื่อมกับ Facebook Group นะครับไป copy Group ไอ ดี ของเรานั่นแหละเอาง่ายๆอย่างนั้นแหละนะครับไปเอาเอาก๊อปแปะปุ้งพอแปะปุ๊บนักเรียนทุกคนจะเห็น ลิงก์ตรงนี้กดไป ก็จะเข้าไปที่กลุ่มที่ถูกต้องของวิชานี้ ทันทีนะครับ ทำไมเราถึงเลือกเลือกใช้ช่องทางนี้ทำไมถึงไม่รวมของทุกอย่างเข้ามาใน CourseVille เพราะเขาอยู่บนนั้นไง เราเราต้องยอมรับว่าชีวิตของนักเรียนไม่ได้อยู่บน CourseVille หรืออยู่ใน แอล เอ็ม เอส ตัวใดตัวหนึ่งถูกไหมครับนักเรียนเนี่ยถ้าเทียบกับตัวการอยู่บน Facebook เนี่ยเขาอยู่บน Facebook มากกว่าละกันโอเคด้วย generation ที่เปลี่ยนแปลงไปมันอาจจะมีเรื่องของ Facebook ถ้าถ้า generation นี้มันจะเป็น Instagram มันจะเป็น Twitter นะครับแต่ว่าโอเคด้วยคอนเซ็ปต์ของ Social Network เนี่ยถ้าเราสื่อสารกันทางนี้อย่างปกติผมก็จะจะสื่อสารทางนี้นะครับแต่แต่ เราต้อง juggling หมายความว่า ข้อเวลาเราประกาศสมมุตินะครับเราประกาศของเข้าไปใน แอล เอ็ม เอส ข้อดีคืออะไรข้อดีคือมันอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง มันเป็นหลักเป็นฐานมันอยู่ย้อนกลับมาดูเมื่อไหร่มันก็อยู่และถูกเรียงลำดับอย่างเป็นระเบียบ ข้อเสียคืออะไรข้อเสียคือไม่มีใครเข้ามาดูที่ แอล เอ็ม เอส หรอกดังนั้นเนี่ยอย่างวิธีการง่ายที่สุดของ CourseVille ก็คืออาจารย์สร้าง announcement หรือสิ่งที่ต้องการจะทำต้องการจะบอกนักเรียนหรือต้องการที่จะเก็บไว้อย่างถาวรให้มันเป็นหลักเป็นฐานเนี่ยควรจะทำใน แอล เอ็ม เอส แต่อาจารย์ไม่ต้องไปทำงานซ้ำสองคือไป copy ข้อความเดียวกันเนี่ยแล้วก็ไปแปะไว้อีกที่หนึ่งเช่นใน Facebook Group นะครับอาจารย์เลือก option พวกแชร์ ทุกๆอย่างใน CourseVille เนี่ย จะถูกออกแบบไว้ให้ สามารถที่จะแชร์ได้ง่ายๆอะครับ announcement อยากจะแชร์อ่ะกดแชร์ แล้วแชร์ไปที่กลุ่มก็ว่าไปนะครับ materials อยากจะแชร์กดแชร์ นะครับการบ้าน สมมติอาจารย์บอกว่าการบ้านออกแล้วนะนะครับกรุณาไปดู ก็แชร์ไปผลลัพธ์การแชร์มันก็จะไปโผล่ใน Facebook Group แล้วก็มีไอคอนไอคอนอะไรอย่างเช่นการบ้านเนี่ยการบ้านจะแปะไว้ให้เลย ภาพนี้ไม่ได้สร้างเองนะครับภาพนี้มันจะถูกสร้างมาจากตัวระบบเลยว่ามีการบ้านนี้เนาะนะครับอันนี้ ที เอ เป็นคนโพสต์เขาก็จะโพสต์แชร์มาจากตัวระบบ CourseVille เหมือนกันมันก็จะมาสร้างกราฟิกเองเลยว่าวิชานี้ไอคอนนักเรียนเขาก็รู้อยู่นะครับ due date March ยี่สิบสี่ วันอังคารพวกนี้มันไปเอาข้อมูลจากในระบบมาสร้างกราฟิกแล้วก็มาแปะไว้ให้นะครับก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยดังนั้นตอบคำถามของอาจารย์ก็คือว่า ในในมุมมองของ CourseVille ครับใช้ประโยชน์จากตัวตัว Facebook Group คู่กันนะจะเห็นว่าผมมองในเรื่องของแพลตฟอร์มเนี่ย อะไรเก่งในแง่ไหนนะครับหยิบใช้สิ่งนั้นแต่อย่าให้มันเป็น bit piece แล้วก็ไม่คุยกัน นะครับการสร้างแพลตฟอร์มในมุมหนึ่งก็เพื่อให้ Ecosystem มันเกิดนะครับแล้วดังนั้นใครถนัดใช้อะไรตัวไหนใช้แต่ว่าความ efficient ของการที่เราต้องบริหารจัดการแล้วก็แล้วก็ดำเนินการเรียนการสอนของเราเนี่ยมันยังต้องอยู่ในที่ที่เดียวกันนะครับ
อาจารย์นวดีมีคำถามไหมคะ
ค่ะก็ขออนุญาตเรียนถามอาจารย์นะคะ ว่าถ้าโรงเรียนเราเลือกที่จะใช้ CourseVille เนี่ย เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของโรงเรียนนะคะว่าเราต้องเตรียมงบประมาณ เราต้องเตรียมบุคลากร เตรียมนักเรียนของเรายังไงบ้างนะคะ
ครับก็ <coughs> อันนี้ผมผมขอ <coughs> อนุญาตตอบคำถามในบริบทของโรงเรียนสาธิต จุฬาก่อนละกันฝ่ายมัธยม นะครับหรือฝ่ายประถมก็ตามเนี่ย ตัวนี้เนี่ยตัวการ run run ตัว CourseVille เนี่ยนะครับมันจะเป็นการ run ในระบบ Cloud ซึ่งหมายความว่าอาจารย์จะไม่ได้เป็นคนจัดหาเซิร์ฟเวอร์ ไปเอาโปรแกรมมาลงไม่ใช่ มันจะอยู่บนระบบ Cloud เหมือนกับเราใช้ Gmail เหมือนกับเราใช้ Office สามหกห้า บน Cloud อะไรพวกนี้นะครับอ่าแล้วใคร run ระบบ Cloud นี้ก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย run ระบบ Cloud นี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการใช้งานของโรงเรียนเนี่ยค่าใช้จ่ายในฝั่งของแน่นอน license ไม่มีอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นของเราเองแหละของจุฬานะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้แม้แต่สถาบันอื่นก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับส่วนของตัวฮาร์ดแวร์ไม่มีเพราะว่าเราขอพึ่งพาตัว Cloud Service ของจุฬาอยู่แล้วนะครับแล้วอ้าวคราวนี้แล้วจุฬาเขาจะมองยังไงตัวสเกลของการใช้งานจำนวนคนที่ใช้ในโรงเรียนสาธิตเพื่อการเรียนการสอนจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็น load ที่เพิ่มเติมภาระของระบบขึ้นมามากมายนัก
อาจารย์คะ อาจารย์ มีคำถาม
เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะ plan ในโครงการของ CourseVille เนี่ยเพื่อที่จะ run สิ่งนี้ไปได้นะครับนะถามว่าดังนั้นการเตรียมการที่โรงเรียนจะต้องทำอ่ะคืออะไรก็คือเรื่องของโรงเรียนความพร้อมในโรงเรียนนะครับคำว่าความพร้อมคืออะไรเช่นครูใช้เป็นไหมอ่าคำว่าใช้เป็นไหมมันแปลว่าอะไรมันก็ต้องเกิดการ work กันนิดนึงอ่ะงั้นเรามาจัด training กันเถอะเรามาออกแบบกันว่าครูเขาจะใช้ทำอะไรนะครับแล้วการ training ควรจะเกิดขึ้นอย่างไรยังไงบ้างถ้าการใช้ในในระดับของโรงเรียนนะครับสิ่งถัดไปที่ควรจะคิดถึงก็คือว่าเออแล้วในโรงเรียนของเราเนี่ยมีบุคลากรหรือมีเจ้าหน้าที่ที่ซึ่งเหมือนเป็น contact point ที่ดูแลนะครับไม่ได้ดูทางเทคนิคเนาะแต่ว่าเป็นเหมือนกับว่าตอบคำถามเบื้องต้นเพื่อที่จะได้ครูอาจารย์หรือนักเรียนน่ะอาจจะไม่จำเป็นต้องพุ่งตรงมาที่ CourseVille เลยถ้าสะดวกกว่าก็มีเจ้าหน้าที่คนนี้จัดเอาไว้หรืออะไรเงี้ยครับหรืออาจจะเป็นการ outsource ใช้งบประมาณในการการจัดหาจากบริษัทหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่แต่เรียนนะครับว่าว่าตัวฝั่งของ CourseVille เองก็ยินดีที่ที่จะให้ผู้ใช้เนี่ยอย่างนักเรียนนิสิตเนี่ยเขาก็ถามเข้ามาตรงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าโรงเรียนเนี่ยในมุมที่มองถือว่าสะดวกกว่าเนี่ยก็ยินดีที่จะก็คือสนับสนุนว่าเอองั้นก็ก็ก็ training แล้วก็เหมือนมีบุคลากรของโรงเรียนนะครับโดยมากแล้วจากประสบการณ์ทีมผมเนาะในระดับสถาบันในระดับของหลักสูตรเนี่ยก็ในแง่ของ แอล เอ็ม เอส ก็จะใช้ train กันประมาณวันหนึ่งครับเช้าบ่ายอ่าแต่ถ้าถ้าโรงเรียนจะไปลึกๆเช่นอยากจะผูกกับ outcome อยากจะผูกกับ blended learning เพื่อที่จะทำออนไลน์คอร์สการ train ตรงนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นต้องเพิ่มเติมขึ้นอีกวันหนึ่งเป็นสองวันประมาณนั้นครับ
เรียนถามอีกคำถามหนึ่งนะคะ ในในส่วนของผู้เรียนนะคะ ที่จะต้องเข้ามาเรียน ถ้าเราถ้าเราใช้ CourseVille แล้ว ในส่วนของผู้เรียนเนี่ยเขาต้องมี Account ของ นักเรียน นักเรียนที่จะเข้ามาเรียนต้องมี Account ของเขาใช่ไหมคะ ซึ่งต้องผูกกับจุฬาไหมคะ
อ่า อ่าโอเค Account เนี่ยคำถามที่หนึ่งอ่าตอบคำถามฝั่งของจุฬาก่อนก็คือว่าไม่ไม่ต้องผูกกับ ไอ ที จุฬาครับไม่จำเป็นต้องใช้ Account จุฬา
อ๋อค่ะ
แต่ทีนี้เป็น option ของโรงเรียนแล้วว่า อย่างโดยธรรมชาติของ CourseVille เลยเนี่ยถ้าง่ายท่าหนึ่งคือใช้ Facebook แต่เดี๋ยวมันจะมีกลไกข้างหลังนะครับว่า Facebook นี้เราจะรู้ได้ไงเป็นนักเรียนรหัสอะไร อะไรพวกนี้เดี๋ยวมันจะมีวิธีนะครับแต่ว่า Facebook เนี่ยเป็นท่าง่าย แต่ไม่ได้เป็นท่าเดียว ก็คือหมายความว่าเราเราน่าจะสามารถจัดการ Account ที่มันเป็น Account ของแพลตฟอร์ม ของ CourseVille เนี่ยครับก็คือไม่ผูกกับ Facebook แต่มี username password ต่างหากเป็นของแพลตฟอร์มเนี่ยก็คือได้เหมือนกันซึ่งถ้าเราเดินในระดับโรงเรียนเนี่ยก็คือคือ เรารู้ว่านักเรียนมีใครบ้างนะครับสามารถ work กับโรงเรียนเพื่อที่จะเตรียม Account เหล่านี้ไว้ได้เลย เหมือนกับตอนนี้กับ เช่นโรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายประถมนะครับมีการใช้ตัวหนึ่งในแพลตฟอร์มก็คือเป็น Smart School Account จะเป็น Account เดียวกัน ซึ่งอย่างฝั่งของสาธิตประถมเนี่ยก็คือเนื่องจากยังเป็นเด็กซึ่งอายุยังไม่ถึงเนี่ยเพราะฉะนั้น Account คงไม่ใช่ Facebook อยู่แล้ว Account ก็จะเป็น Account ที่ที่โรงเรียนรวบรวมรายชื่อแล้วก็เตรียมกันขึ้นมาเพื่อที่จะแจก username password ให้กับนักเรียนนะครับ และ Account ตัวเดียวกันนี้ Account ตัวเดียวกันนี้ใช้ได้ทั้งสองระบบ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าอาจารย์มีเด็กป หก จาก สาธิตประถม ขยับมาที่ม หนึ่งของสาธิตมัธยมเขาจะมี Account เรียบร้อยแล้ว
อืม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เรื่องการเรียนการสอนออนไลน์ด้วยระบบนะคะโปรแกรม myCourseVille นะคะวันนี้ รองศาสตราจารย์ดร Atiwong Suchato นะคะวันนี้อาจารย์ก็ให้เกียรตินะคะกับ EduCoWorking นะคะแล้วก็คณะครุศาสตร์จุฬานะคะที่วันนี้ได้ให้โอกาสมาแนะนำโปรแกรมดีๆนะคะที่ให้พวกเรานะสามารถใช้งานได้ฟรีนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ร่วมเสวนานะคะอาจารย์ดรนาถวดีนันทพินัยแล้วก็อาจารย์ทัศนีศรีพิพัฒน์นะคะก็พุธหน้านะคะช่วงบ่ายมาเจอ โครงการดีๆเสวนาดีๆนะคะติดตามได้นะคะที่ ไลน์ นะคะ EduCoWorking นะคะแล้วก็ที่ Facebook นะคะ อี ที ซี นะคะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะวิทยากรแล้วก็ผู้ร่วมเสวนาค่ะขอบพระคุณนะคะอาจารย์
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ